น้ำเยอะแล้วก็ไปใช้ข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างน้ำไม่สะดวก ประมาณ20ท่านพี่น้องก็หลายดอกปกติจ้ะ ถ้าเป็นร้อยนี่ก็เป็นโครงการพี่น้องเนาะค่ะถ้าเป็นร้อยเขาก็จะเป็นไปจัด สถานที่อื่นถ้าเป็นร้อยล่ะ มักใส่หลายขวดวัดวานแล้ววานบ่เต็ม เอาเนี่ยใส่แค่นี้แหละจะได้ ขวดมันเปื้อนล้างล่าง หน้าที่พระหน้าที่ช่วงประชุมก็จะประมาณเดี๋ยวพี่น้องเสิร์ฟแล้วก็เก็บล่าง มัน พอสะดวกเนาะเลยสิเก็บลงไปล่างข้างล่างจ้ะข้างล่างนะคะ เบรกกันนะจ้า ผู้เข้าประชุมไม่เยอะพี่น้อง20กว่าท่านนี่แหละ ถ้าปกติหลายก็ประมาณ70 60 70ประมาณนี้คือถือว่าหลายจ้ะพี่น้องถ้า20 30ถือว่าหลาย เทลงอ่างเอาเนาะค่ะเทลงอ่างเอาถิ่มซื่อๆ ปกติจ้ะ ถ้าเป็นร้อยนี่ก็เป็นโครงการพี่น้องเนาะค่ะถ้าเป็นร้อยเขาก็จะเป็นไปจัด สถานที่อื่นถ้าเป็นร้อยล่ะ มักใส่หลายขวดวัดวานแล้ววานบ่เต็ม เอาเนี่ยใส่แค่นี้แหละจะได้ ขวด มันเปื้อนน้ำเยอะแล้วก็ไปใช้ข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างน้ำไม่สะดวก ประมาณ20ท่านพี่น้องก็หลายดอกจ้ะ รอบบ่าย ก็มาเก็บ ชุดกาแฟลงไปล้างนะคะ หลังจากเพิ่นประชุม แต่ว่านั่น ถ้าจะร้อยก็ต้องใช้ติดต่อสถานที่อื่น สำหรับประชุมค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องในที่ไปล่างชุด ส่วนล่าง ใช้น้ำ ตามเครื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ เอาที่ ตามเครื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ เอาที่ เต็มเพราะว่าอันนี้รองรับบริหารร้อยพี่น้องได้ประมาณ70ที่นั่งค่ะสำหรับห้องประชุมน้อยๆของสสเนาะพี่น้องให้ซ้ำนี่แหละ มักใส่หลายขวดวัดวานแล้ววานบ่เต็ม เอาเนี่ยใส่แค่นี้แหละจะได้ ขวด มันเปื้อน เทลงอ่างเอาเนาะค่ะเทลงอ่างเอาถิ่มซื่อๆ ถิ่มซื้อไม่ต้องค่ะพี่น้อง เก็บไปขายขวดก็ได้ ล้าง หน้าที่พระหน้าที่ช่วงประชุมก็จะประมาณเดี๋ยวพี่น้องเสิร์ฟแล้วก็เก็บล้าง เพราะว่าข้างบนมันล้างบ่ได้พี่น้องน้ำมันอันบ่ออันทอนะ ผู้เข้าประชุมไม่เยอะพี่น้อง20กว่าท่านนี่แหละ ถ้าปกติหลายก็ประมาณ70 60 70ส่วนล่าง ใช้น้ำ ตามเครื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ เอาที่ ตามเครื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ เอาที่น้ำกาแฟนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยกินกันหรอกพี่น้อง จ้ะ รอบบ่าย ก็มาเก็บ หาชุดกาแฟลงไปล้างนะคะ หลังจากเพิ่นประชุม เทลงอ่างเอาเนาะค่ะเทลงอ่างเอาถิ่มซื่อๆ เพราะว่าข้างบนมันล้างบ่ได้พี่น้องน้ำมันอันบ่ออันทอน้ำ ตามเครื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ เอาที่มันก็มีกาแฟอยู่ได้พี่น้องเทใส่ ถิ่มดีกว่าจ้ะ ย่อย ถ้าสมมุติว่ามันหยดลงแล้วทีนี้ก็ต้องได้ทำความสะอาดอีกบ่อนแล้ว ขวดแล้วนะคะ ที่จริงใส่ขวดใหญ่ขวดนี้ก็แล้วดอก ส่วนล่าง ใช้กาแฟมันเหลือแล้วสิก็สิเทใส่ขวดมันก็บ่เหี่ยนะพี่น้องเนาะค่ะ กาแฟผู้บางคนมันก็กินบางคนก็บ่กินวัดบ้านอ่ะ เทแล้วไปรดต้นไม้จ้ะพี่น้อง ไม่มีใครกินเลยนะคะนี่ เทถิ่มซื่อๆ กาแฟมันเหลือแล้วสิก็สิเทใส่ขวดมันก็บ่เหี่ยนะพี่น้องเนาะค่ะกาแฟผู้บางคนมันก็กินบางคนก็บ่กินวัดบ้านอ่ะ เทแล้วไปรดต้นไม้จ้ะพี่น้อง เทลงอ่างเอาเนาะค่ะเทลงอ่างเอาถิ่มซื่อๆ ทิ้งข้างบนนี่แหละอันที่นะ ผู้เข้าประชุมไม่เยอะพี่น้อง20กว่าท่านนี่แหละ ถ้าปกติรายก็ประมาณ70 60 70ออกไปปฏิบัติงานแล้วนะคะแล้วก็จะมาเก็บชุดกาแฟไปล้างพี่น้องเด้อค่ะ วันนี้ประชุม 3 ทุ่มเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ เอา ท่อมันอุดตัน เก็บมาไม่มีใครกินเลยนะคะเนี่ย เทถิ่มซื่อๆ ถ้าจะร้อยก็ต้องใช้ติดต่อสถานที่อื่น สำหรับประชุมค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเลยที่ไปล่างชุดมัน พอสะดวกเนาะเลยสิเก็บลงไปล่างข้างล่างจ้ะข้างล่างนะคะ ถ้าจะร้อยก็ต้องใช้ติดต่อสถานที่อื่น สำหรับประชุมค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเลยที่ไปล่างชุดไม่แต่ง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมากินเนาะ เทถิ่มเป็นแก้วไม่ผู้กินได้ค่ะนี่พี่น้อง ท่อมันอุดตัน เก็บมากาแฟมันเหลือแล้วสิก็สิเทใส่ขวดมันยังบ่เหียนะพี่น้องเนาะค่ะ กาแฟผู้บางคนมันก็กินบางคนก็บ่กินวัดว่าน่ะ เทแล้วไปรดต้นไม้จ้ะพี่น้อง น้ำกาแฟนะคะ ส่วนมากก็จะบ่ค่อยกินกันหรอกพี่น้อง เพิ่นไม่แต่ง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมากินเนาะ เทถิ่มเป็นแก้วไม่ผู้กินได้ค่ะนี่พี่น้อง ไม่มีใครกินเลยนะคะเนี่ย เทถิ่มซื่อๆ ถ้าจะร้อยก็ต้องใช้ติดต่อสถานที่อื่น สำหรับประชุมค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเลยที่ไปล่างชุดออกไปปฏิบัติงานแล้วนะคะแล้วก็จะมาเก็บชุดกาแฟไปล่างพี่น้องเด้อค่ะ วันนี้ประชุมขวดแล้ว ขวดแล้วนะคะ ที่จริงใส่ขวดใหญ่ขวดนี้ก็แล้วดอก ท่อมันอุดตัน เก็บมา เพราะว่าข้างบนมันล้างบ่ได้พี่น้องน้ำมันอันบ่อันทอนมันมีแต่อัน เพราะว่าอันเพิ่นก็บ่ค่อยมากินเนาะ โอเคถิ่มเป็นแก้วบ่มีผู้กินเด้อค่ะนี่พี่น้องเพิ่นมีแต่อัน เพราะว่าอันเพิ่นก็บ่ค่อยมากินเนาะ โอเคถิ่มเป็นแก้วบ่มีผู้กินเด้อค่ะนี่พี่น้อง ท่อมันอุดตัน เก็บมา แต่ว่าน้ำ มันก็มีกาแฟอยู่เด้อพี่น้องเทใส่